อ่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะพวกผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน พี เค Superbike Nonthaburi นะครับวันนี้ก็พามาชมเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็บอกเลยว่าคันนี้สภาพป้ายแดงจัดๆเลยนะท่านผู้ชม อ่ะเพิ่มการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยนะครับ แทบไร้ริ้วรอยนะ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้สภาพป้ายแดงมากๆนะท่านผู้ชม อ่ะของแต่งมีอะไรกันบ้าง มีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าดำคาร์บอนนะครับผม แล้วก็ชุดหน้านี่ก็เดิมๆใสๆนะครับ อ่า แล้วก็ได้เป็นกาดหม้อน้ำของแมสนะ ท่านผู้ชม ใสๆนะครับทุกจุด ไม่ว่าจะไฟเลี้ยว แฟริ่งนะครับ แข้งเครื่อง ใหม่ขนาดไหนสติกเกอร์ยังอยู่อ่ะท่านผู้ชม เออ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นท่อฟูลนะครับของ โมริวากินะท่านผู้ชม เบิกใหม่มือหนึ่งเกือบสามหมื่นนะ ของแท้นะท่านผู้ชม มีมอกครบนะครับ ท้ายสั้นแม่เหล็กนะท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เบาะเดิมนะ นุ่มๆ แล้วก็จะมีการลอยถังคาร์บอนของ เอช ทู ซี นะ ด้านข้างด้วยท่านผู้ชม แล้วก็ การลอยฝาถังน้ำมัน เอช ทู ซี เหมือนกันนะ แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งคันนี้ได้เป็น Quick Shifter จากศูนย์เลยนะ อ่ะ มาหน้าไมค์กันต่อดีกว่า คันนี้วิ่งอยู่แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าโลเท่านั้นนะ สภาพป้ายแดงจัด มาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันดีกว่า แจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันต่อครับ อ่า พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม ก็คือบิดติดมือแน่นอนคันนี้ สำหรับใครที่สนใจเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันนี้นะครับ ก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับผม หรือว่าอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายในร้านก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า พี เค Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย แล้วก็แต่ละเพจเนี่ยจะมีเซลล์คอยดูแลอยู่นะท่านผู้ชม หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า พี เค Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีเลยนะ เออ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้า เรียกว่าป้ายแดงได้เลยนะคันนี้ ก็ต้องที่นี่เท่านั้น พี เค Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ